นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เก็บ อาวุธ อุปกรณ์การต่อสู้ในสมัย
This
โรมันเนาะในยุคโรมัน
the super.
หรือ ยุคจักรพรรดิ ชาญที่4นั่นเอง ดูการออกแบบลวดลาย ของดาบเนาะเราจะเห็นนะคะทุกคน เหมือนในหนังเลยอะ ของจริงยิ่งสวยค่ะ ดูสิ สุดยอดไปเลย หอกก็สวย นี่ก็เป็นชุดเกราะ เต็มตัว ถ้าเป็นบ้านเราไปใส่ชุดเกราะอย่างนี้ก็ เหงื่อท่วมตัวเลยเนาะ ดูสิ นี่ก็น่าจะหมวกเหล็กเนาะ นี่แหละค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่ ออกแบบพวกปืนพวก ปืนใหญ่เนาะใน ยุคนั้น
I wonder if they did that with like field weapons and firearms.
ก็เริ่มต้นมา จาก
I know,
เนี่ยแหละค่ะ
in the late 1500s, 1600s, they have what were called pike and shot formations, which are, some of your soldiers would have firearms because, we were talking about 15,
Uh-huh.
ดูสีลวดลายในเสื้อเกราะ
1600s where a firearm that
สวย มากเลย
you shoot probably up to.
นี่ถ้าใครอยากจะแปลชื่อก็แปลได้นะคะ ใน
Okay, yeah.
It's a Lancrest.
ก็จะมีบอกเนี่ย
Oh.
ชื่อป้าย
Good catch.
อาจจะไม่ชัดหน่อยเนาะเพราะว่าแสงไฟมันสะท้อนทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็เข้าไปถ่ายอย่างเดียวเนาะ แต่เราไม่ได้ที่จะ อ่านเหมือนกัน <laughs> แต่ก็พยายามจะถ่ายให้ถูก ป้ายชื่อ ว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนี้ชื่ออะไรแล้วก็ สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ.ไหนเนาะ แต่ที่ดูผ่านๆมาก็ทุกอย่างนี่ก็ประมาณค.ศ. 1350 1200 ประมาณนั้นนะคะ อายุเป็นพันปี จริงๆค่ะ น้ำหนักนี่ก็ไม่ใช่เบาๆนะคะ ถ้าเราใส่เต็มตัว เพื่อดาบทั้งหลาย สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิ คมกริบเลย ยอมรับเหมือนกันว่ายุคสมัยนั้นเขา ฝีมือในการ ทำดาบทำหอก แล้วก็ชุดเกราะ อีกอย่างก็คือพวกปืนผาหน้าไม้ แล้วก็ ปืนใหญ่เนาะที่เราดูผ่านมาคลิป อันนี้เป็น อานม้านะ ถ้าเรียกอานม้าเนาะสมัยแต่ก่อน อันนี้ก็จะเป็น อาวุธอีกชิ้นหนึ่ง ใช่อาวุธไหมอ่ะ ถ้าไม่ใช่อาวุธก็คงน่าจะเป็น เราก็ไม่ได้อ่านเหมือนกัน อ๋อ มันอยู่ที่ม้า อ๋อ ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่พักเท้าไหม เนาะ ที่พักเท้า ให้เราก็ถ่ายวิดีโอจริงๆนะ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้แปล เวลาน้อยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดน่าจะประมาณ 9 โมงนะ ปิด 6 โมง นี่เรามาช้าเรามาบ่าย เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราหมดแต่ช้าเดี๋ยวเขาจะปิดก่อน เดี๋ยวเราจะดูไม่ทั่วถึงเนาะ ก็เลยต้อง เอาวิธีนี้เดินดูดูดูไปเรื่อย ทุกคนก็ดูไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะคะ ถ้าอันไหน
วันนี้ก็เสร็จแล้วเราพาทุกคนเข้าไป
มีป้าย
ในปราสาทเก่าแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าไคเซนบุกเนาะ คือด้านหลังที่เดินออกมา ก็จะมีเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ เข้าไปข้างในปราสาทนี่ก็จะเสียค่าเข้า แต่ถ้าขึ้นบนหอคอยก็ลืมดูเหมือนกัน จะเป็นบริเวณด้านนอกนะคะ ทางขึ้นปราสาทเนาะทางขึ้นไปที่ หอคอยก็คือเราจะขึ้นทางนี้ได้ แล้วก็อีกทางนึงก็คือ เราจะเดินขึ้นทางด้านนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดเรามาช้า ถ้าวันไหนเขาก็จะปิดเร็วเนาะประตูตรงเนี้ย ทางที่เราลงมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าไคเซนบัวทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมวิดีโอของ sukanya ขอบคุณค่ะ สวัสดี